กลางดึกคืนวันที่ 24 กันยายน 2563 เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ของดีเจชื่อดังเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า บริเวณทางโค้งถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญา เป็นเหตุให้คนขับเสียชีวิต ทำให้ชื่อของโค้งศาลอาญาหรือโค้งร้อยศพถูกกลับนำมาพูดถึงอีกครั้ง เมื่อเปิดข้อมูลสถิติของตำรวจ พบว่าช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา จุดนี้เกิดอุบัติเหตุมากถึง 41 ครั้ง และเป็นอุบัติเหตุรุนแรงมีผู้เสียชีวิตถึง 4 รายภายในเดือนเดียว ขณะที่ในรอบ 9 เดือน จุดนี้มีอุบัติเหตุเกือบ 300 ครั้ง วันนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย จึงร่วมกับสำนักการโยธากรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจวิเคราะห์ทางวิศวกรรม เพื่อหาสาเหตุและแนวทางแก้ไขในจุดดังกล่าว ซึ่งลักษณะทางกายภาพของถนนรัชดาภิเษกเป็นถนน 8 เลน แบ่งเป็นฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกฝั่งละ 4 เลน ซึ่งช่วงโค้งถัดจากอุโมงค์ทางลอดแยกรัชโยธิน ผ่านซอยรัชดา 36 ถึงซอยรัชดา 32 มีรัศมีโค้งกว้างความยาวเกือบ 2 กิโลเมตร พบว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเวลากลางคืน หรือขณะที่ฝนตกทำให้ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด แต่เดิมอุบัติเหตุมักเกิดบนถนนฝั่งขาออก แต่หลังจากที่มีอุโมงค์ทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นในฝั่งขาเข้า เนื่องจากขับรถมาจากอุโมงค์ด้วยความเร็วทำให้ผู้ขับขี่ไม่สามารถควบคุมรถได้ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ไม่ใช่แค่เรื่องของกายภาพทางถนนเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของความระมัดระวังและความประมาทของผู้ขับขี่ด้วย
การเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกายภาพอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมคนขับด้วยนะครับ เราจะสังเกตดูตอนกลางวันเนี่ย มันจะไม่มีอุบัติเหตุ เพราะอะไรครับ เพราะความเร็วที่ใช้เนี่ยมันต่ำ แต่พอกลางคืนไม่มีรถ คุณขับ 120 ในขณะที่กายภาพนี่ออกแบบไว้ประมาณ 80 ใช่ไหมฮะ คุณก็ พูดง่ายว่าหลุดออกจากไอ้โค้ง ไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องพูดว่าเป็นความล้มเหลวของระบบ ซึ่ง คนนี่เป็นส่วนหนึ่งของระบบ ระบบนี้จะมี4ส่วนครับ มีคนถนนรถแล้วก็ความเร็ว ที่เราบังคับใช้ครับ
ขณะที่กรุงเทพมหานครมีความพยายามที่จะศึกษาแก้ไขป้องกันอุบัติเหตุในจุดดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง และมีการวางแผนวิธีการป้องกันในเบื้องต้นเอาไว้แล้ว
แต่เบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเรื่องสำคัญก็คือว่า 1ทำยังไงให้กับ physical ของถนนคือกายภาพของถนนเนี่ยมันมีความปลอดภัยวันนี้ก่อน อย่างเช่น เส้นสีป้ายสัญญาณมีเพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอหรือมีการชำรุดเสียหายอาจจะต้องมีการแก้ไข กับ2นะครับก็คือในเรื่องของด้านกายภาพ อย่างเช่น ผิวจราจรนะครับการใช้งานอาจจะมีการปะซ่อมบำรุง หรือผิวจราจรอาจมีความไม่เรียบนะครับ2ไฟแสงสว่างมีความมืด หรือมีความเสียหายไหม แล้วก็เรื่องต้นไม้สภาพแวดล้อมต่างๆ คือทำให้ Vision ของคนขับรถเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นในการมองเห็น
อย่างไรก็ตาม ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบ เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ส่วนบุคคลชนกันที่ช่องทางขวาสุด บนถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาเข้า ตรงข้ามกับศาลอาญา2คัน ส่งผลให้ท้ายรถยนต์คันหน้าบุบ ส่วนรถยนต์คันที่ชนมีลักษณะฝากระโปรงยุบเสียหาย ซึ่งผู้ขับขี่รถยนต์ทั้ง2คันไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด